สวัสดีครับ ชาวเครื่องเสียงทุกท่านครับ เป็นยังไงบ้างครับโควิด2 ปี แย่เลยนะครับ ไม่ว่า เจ้าไหนหรือเจ้าอื่นนะครับ ก็ทั้งเจ้าเล็กเจ้าใหญ่เจ้ากลาง โดนกันเป็น แถบๆนะครับ ก็อย่างว่าแล้วครับ มันเป็นโรคระบาดนะครับ ก็ งานการก็หายหมดครับ ผมก็ทำแค่เป็นอาชีพเสริม แต่ก็พึ่งพาอาชีพเสริมอยู่นะครับ เพราะอาชีพหลักก็ รายได้ก็น้อยครับ ก็อาศัยอาชีพเสริม เครื่องเสียง เมื่อก่อนตอนที่ก่อนไม่มีโควิดก็ เดือนหนึ่งสักงาน2งานก็ยังดีพอได้ ช่วยค่ากับข้าวไปบ้างครับ แต่พอโควิดเข้ามานี่2 ปีนี้ แย่เลยครับ ไม่มีงาน ก็ เป็นยังไงครับท่านอื่น คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ว่า เป็นยังไงบ้าง เจ้าใหญ่ๆมีทุนก็จะ มีทุนนอนก็ยังดีไปครับ แต่ พนักงานต่างๆก็ต้องจ่ายเขาหรือไม่ก็ต้องหาทางออกครับ เมื่อวานมีโอกาสไปNPE ที่ศาลายาครับ ก็เงียบเหงาครับ สินค้าหลายตัวก็ลดครึ่งราคาก็มีครับ ก็ไปเดินดูแต่ก็ได้แค่ดูครับ คนก็ไม่ค่อยมี จับจ่ายใช้สอยกันครับ ก็ ไม่ว่าเป็นพ่อค้ามือสองนะครับ ก็เห็นขายสินค้ากันก็ เมื่อก่อนก็บูมเดี๋ยวนี้ก็ลดน้อยถอยลงไปครับ ก็ วอน ผู้นำประเทศนะครับ หลายๆอย่าง น่าจะเอา อยู่ณวันปัจจุบันก็วันที่22ครับวันนี้ ไม่รู้ว่า รัฐบาลจะเอาอยู่ไหม ครับ สาธารณสุขจะเอาอยู่ไหมเพราะติดเชื้อเพิ่มกันทุกวันทุกวันนะครับ แต่ที่คาดการณ์ว่าผมว่าปีนี้ คงจะไม่ได้มีวี่แววว่าจะได้ ออกงานแล้วครับเครื่องเสียง <laughs> ก็คงจะโดนกันทุกๆคนนะครับ ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้ก็ นั่ง เล่นครับ แดดร้อน มาดู เดี๋ยวจะถ่าย ตู้ลำโพงให้ดูครับว่ามันไม่ออกงานมันสงบนิ่งอยู่ใน โรงเก็บ <laughs> ทางเวทีครับก็ สนิมขึ้นมาแล้วครับ เราพาไปดู จะเป็นซากปรักหักพังไปแล้วครับเวที นะครับ สนิม มันเป็นทัดเหล็กครับที่ทำกันเองสนิมกินหมดแล้วครับ ยิ่งหน้าฝนเข้ามานี่ก็เพราะว่าตรงชายคานี่มันไม่ถึงนะครับ จะออกงานก็ต้องทาสีใหม่แล้วครับแต่อีกนานอยู่หรอกครับคงกว่าจะได้ออกงานกัน นะครับ สนิมกินหมดแล้วครับ นี่ขา นี่ครับมันล้นออกมาก็ฝนตกใส่ก็สนิมกินหมดครับคง ต้องโละอย่างเดียวครับก็งานเวทีก็จะ พยายามลดน้อยลงเหลือไว้แค่ทำไหวนะครับ อย่างคนงานก็ หายากครับแรงงานหายากช่วงนี้นะครับ ไม่ใช่ช่วงนี้หรอกคือต่อไปนะครับ สนิมกินหมดแล้วครับ ไม้ ตั้งแต่โควิดมาครับ ไม่ได้กระดุกกระดิกเลยครับ อยู่ที่เดิม ลงทุนไปก่อนโควิดเองครับไม้เนี่ยครับไม้ หลายแผ่นอยู่ครับ ไม่มีว่าจะได้ทุนคืนเลย <laughs> กลายเป็นซากปรักหักพังหมดเลยครับ สนิมครับ ก็เป็น ขาเวที ที่คิดกันเราเองทำกันเองครับเป็นที่เขาเรียกว่าคิกเฟรมนะครับแต่นี่ผมคิด ทำเองครับ ที่ทำเองใช้เองครับ ของที่เก็บ ก็คงอีกนานนะครับก็จะได้ มีการมีงานกัน ลูกค้าก็ ช่วงโควิดก็มี ติดต่อไว้ครับแต่ มันจัดงานไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ เห็นเวทีใหญ่ๆ เวทีสวยๆนะครับนี่แหละครับกองอยู่อย่างนี้แหละครับ นี่ยังพอมีหลังคาอยู่แต่พวกที่ล้นลงมาจากหลังคาอย่างเงี้ยครับก็สนิมขึ้น ดูแล้วก็ คงจะพอเท่านี้เดี๋ยวผมต้องไปหาอาชีพใหม่ทำแล้วล่ะ เครื่องเสียงก็จะเหลือไว้แค่ ทำแค่พอไหวครับ เวทีก็ จะลดน้อยถอยลงครับเหลือไซส์ที่เล็กลง ส่วนเครื่องเสียงก็ เทคโนโลยีทุกวันก็ เข้ามาเร็วมากครับเทคโนโลยีของเครื่องเสียง เป็นดิจิตอลกัน เดี๋ยวมาดู ตู้ลำโพงกัน นี่ครับ ที่เก็บตู้ เครื่องเสียงก็จะอยู่ในห้องบ้างในบ้านบ้าง ยัดเยียดแออัดไปหมดครับ ไม่รู้ว่ามันจะเปิดดังหรือเปล่าถ้าได้ออกงาน <laughs> นะครับ นี่นะครับ ที่เก็บตู้ก็ พอได้หลบฝนครับ มีไฟ2 ปี ปีกว่าๆครับดูครับอยากใหญ่ขึ้นหมดแล้วครับ ทุนก็จะมาอยู่ที่นี่ไม่ใช่ทุนธรรมดาครับมีดอกเบี้ยที่เราต้องส่งด้วย ครับ ก็จะมาทุนก็จะมากองอยู่นี่แหละ <laughs> นี่ครับดูดิ ฝุ่นจับหมดละ นี่ก็จะเป็นเทอร์โบเล็ก4ใบ นี่ก็เป็นตู้ rack ที่ใส่มอนิเตอร์นะครับที่ทำ ยังไม่ได้ออกงานอะไรเลยครับโดนโควิดไปเรียบร้อย ดอกรู้สึกจะเป็นดอกของ P2242 ครับตัวนี้4ตู้ ใช้งานมานานแล้วครับแต่ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่หรอก ไม้ก็ ธรรมดาครับโดนฝนโดนแล้วก็ แตกระแหงผุพังไปครับ ดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับก็ พอได้ที่หลบฝนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เทอร์โบผมจะเป็นหน้าโค้งทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีตรงนี้เทอร์โบครับมีอยู่4ใบ นี่ครับก็จะมีหน้าเปิด หน้าเปิดนี่ครับ มาติน ทรงมาติน4ใบ เอาไว้ใช้ใน สถานที่ปิดนะครับ ส่วนพวกเทอร์โบนี่ก็จะเน้นกลางแจ้งนะครับ AJ นี่ก็เล็กๆครับใช้งานเล็กๆครับแล้ว เสร็จนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีงานเข้ามาอีกที ใหญ่แมลงมุมจับหมดแล้วทั้งฝุ่นเคอะหมด นี่หน้าฝนก็มาก็ ผ้าก็เริ่ม ยุ่ยเริ่มขาดกันแล้วครับ ก็น่าจะทุกคนนะครับดูแล้วไม่ว่าเจ้าเล็กเจ้าใหญ่ เสร็จเลยงานทุกวันนี้ มี เทอร์โบ ใหญ่อยู่4ใบเทอร์โบเล็ก4ใบ ทรงมาตินอีก4ใบ แล้วก็จะมี AJ 15 นิ้วอยู่2ใบนะครับสำหรับ sub นะครับ กลางแหลมก็ mid high นะก็จะเป็น ที่ทำเองมีอยู่8ใบ มี อันนี้ก็จะเป็นมี AJ อยู่4ใบครับ15 นิ้ว ก็จะมี AJC 505 อยู่4ใบ 408 หรือ 804 อยู่อีก2ใบครับ มีนะครับแต่ที่ไม่มีคืองานนี่แหละครับ <laughs> ก็ รอระยะเวลาครับกว่าโควิดจะหายก็ อีกยาวนาน ครับ หาเงิน ใช้หนี้ใช้ดอกเข้าไป ครับ ก็2 เดือนแล้วครับที่ไม่ได้ลงคลิปกับสุรไกร light and sound ก็เลย มาถ่าย ที่เก็บของ เวทีสนิมขึ้น ตู้ลำโพงก็หยากไย่ขึ้นแล้วครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็มาอัปเดตYouTube กันเฉยๆครับ มา ดู ถ่ายให้ดูที่เก็บของที่ หลบฝนของตู้ลำโพงครับ ไม่รู้ว่า มันจะเปิดดังหรือเปล่าถ้ามีงานเข้ามา ปีนี้คงไม่มีแล้วครับ ปีใหม่นี้ก็คงจะยากอยู่ที่จะได้เปิด ก็คงน่าจะสงกรานต์ปีหน้าจะเอาอยู่หรือเปล่า เพราะตอนนี้ณขณะนี้ก็ ติดเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันครับ มันเป็นโรคระบาดครับก็ จริงๆประเทศเราชะล่าใจเกินไปครับ ก็เป็นห่วงทุกๆคนครับ คลิปนี้ก็คงจะถ่ายให้ดู <laughs> ซากปรักหักพัง <laughs> กับหยากไย่ขึ้นตู้ลำโพงนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับ นี่ก็สองเดือนแล้วที่ไม่ได้อัปเดตครับนี่วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ดู ความเป็นอยู่ของชาวเครื่องเสียง <laughs> ก็คงจะ ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ